ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านเช่นเคยนะครับพบกับผมไบร์ทเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็อยู่กับแท็บเล็ตนะครับฝั่ง Android บ้างวันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้านี่นะครับ Samsung Galaxy Tab S หก Lite นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นแท็บเล็ตนะครับในฝั่ง Android นั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวว่าเจ้าแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ ใช้งานเป็นยังไงบ้างมีสเปคอะไรมีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดใครที่หาแท็บเล็ต Android อยู่นะครับแล้วยังไม่มีตัวเลือกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ได้ฟังกันว่ามันน่าสนใจยังไงนะครับ กับค่าตัวของเจ้าแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ ในรุ่น Wi-Fi นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนในรุ่น แอล ที อี สี่จี นะครับก็ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จะมี สอง โมเดลด้วยกันให้เลือกใช้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครต้องการใส่ซิมเนี่ยก็เลือกเป็นโมเดล สี่จี ไปนะครับ ในการใช้งานจริงเจ้าแท็บเล็ตตัวนี้จะเป็นยังไงมีอะไรน่าสนใจบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปชมพร้อมกันเลยครับสำหรับเจ้า Samsung Galaxy Tab S หก Lite ตัวนี้นะครับผมก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ถึง สิบจุดสี่ นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอความละเอียด หนึ่งพันสองร้อยคูณสองพัน พิกเซลนะครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่หน้าจอใหญ่เต็มตาเลย ใครอยากได้แท็บเล็ตนะครับจอใหญ่ๆเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับ เท่าที่ได้ลองสัมผัสมานะครับส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยสีสันสดใสสวยงามดีเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ panel ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็น panel ที เอฟ ที นะครับ แต่ผมก็ไม่เชื่อตาเหมือนกันนะครับว่า panel ที เอฟ ที เดี๋ยวนี้สีสันสวยงามขนาดนี้นะครับ แล้วก็สว่างมากๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยสามารถสู้แสงได้สบายๆเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นแท็บเล็ตนะครับที่มาพร้อมกับตัวปากกา S Pen นะครับ ตัวนี้เป็นปากกาที่แถมติดมาให้นะครับ สามารถทำการใช้งานนะครับวาดเขียนอะไรต่างๆ ได้เลยนะครับ ใครอยากได้แท็บเล็ต Android นะครับที่มันมีปากกาตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้แบบไม่ต้องง้อแบตเตอรี่เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีตัวแม่เหล็กมาด้วยนะครับ ก็สามารถทำการเก็บนะครับที่ข้างของตัวแท็บเล็ตได้นะ เราไม่ต้องไปนั่งหาที่เก็บให้ลำบากนะครับ ก็คือเหน็บติดกับตัวแท็บเล็ตเลยนะ มันจะมีแม่เหล็กดูดค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเอามือปัดไปโดนเนี่ยก็สามารถหลุดได้เหมือนกันนะ ตัวปากกานี้นะครับก็จะมีปุ่มกดอยู่หนึ่งปุ่มนะครับ เป็นปุ่มฟังก์ชัน กดปุ่มฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเรียกตัว Quick Menu ของตัวปากกาขึ้นมานะครับ สามารถทำการเขียนโน้ตเขียนบันทึกได้นะครับผม เขียนตัวหน้าจอ แล้วก็สามารถทำการวาดรูปได้ จะเป็นใช้ร่วมกับแอปที่ติดมากับเครื่องที่ชื่อว่า Pen Up นะครับ แอปตัวนี้เนี่ยเราสามารถทำการวาดรูปได้นะ ก็เลือกได้วาดรูปจะวาดรูปถ่ายนะครับ จะสเก็ตภาพหรือว่าจะเอาภาพต่างๆ มาทำการปรับแต่งนะครับ ก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยก็มีมาให้พร้อมสามารถใช้งานได้นะครับ ตัวปากกาตัวนี้ครับสามารถรองรับนะครับตัวน้ำหนักการกดนะครับได้ถึง สี่พันเก้าสิบหก ระดับเลยนะ ซึ่งถือว่าปากกาตัวนี้ละเอียดมากๆนะครับ ตัวหัวปากกานะก็วัสดุเป็นยางผสมพลาสติกนะครับ ให้สัมผัสที่แบบนุ่มแล้วก็ feel นะเหมือนกับการที่เราใช้ตัวปากกาจริง ๆ เลยนะครับ ตัวนี้ถ้าสมมุติว่าผมเลือก เป็นพวกพู่กันนะครับ ก็เราจะสามารถวัดน้ำหนักแรงกดได้นะครับ ลากเบามันก็จะเป็นเส้นบางๆเบาๆ เรากดหนักมันก็จะเป็นเส้นเข้มๆนะครับ ก็คือรองรับการวาดภาพได้ดีมากๆเลยนะครับ ใครที่ชอบวาดรูปวาดการ์ตูนอะไรนะครับ ในแท็บเล็ตตัวนี้เหมาะเลยนะครับ ราคาก็อยู่ในงบไม่เกิน หมื่นห้าพัน นะครับ ถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับ แล้วก็ปุ่มฟังก์ชันเนี่ยเราสามารถทำการเปลี่ยนนะครับมาเป็นฟังก์ชันที่เป็นยางลบลบได้นะครับ ใช้งานคู่กับแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับ ถ้าใครวาดรูปเก่งเนี่ยตัวนี้น่าจะถูกใจไม่น้อยนะ แต่ผมเนี่ยวาดรูปไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ถนัดเรื่องการวาดรูปให้ดูนะครับ แต่ว่าก็มารีวิวให้ดูกันนะครับว่ามันมีปากกานะครับ แล้วก็เก็บง่ายๆแบบนี้นะครับ สามารถใช้งานวาดรูปทำอะไรได้ครีเอทีฟได้ตามใจชอบเลยนะครับ จะแก้รูปทำรูปนะครับอินโฟกราฟิกทำได้หมดเลย ตัวแท็บเล็ตเนี่ยครับนอกจากมาพร้อมกับหน้าจอแล้วก็มีปากกามาให้ไม่พอนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีกล้องหลังมาให้นะครับ ตามมาตรฐานตัวนี้เป็นกล้องหลังความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะครับ ก็คือมีมาให้สามารถใช้งานได้ สแกน คิว อาร์ Code หรืออะไรแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดถ่ายรูปเนี่ยก็คุณภาพก็ถือว่าตามราคาไม่ได้ดีมากนัก แต่ว่าก็สามารถใช้งานได้ไม่ได้แย่เลยนะครับ ถ้าใครดูภาพถ่ายเดี๋ยวผมขึ้นภาพถ่ายให้ได้ดูกันนะครับ ในส่วนกล้องหน้าตัวนี้ก็ให้กล้องหน้ามาความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะครับ สามารถใช้วิดีโอคอลอะไรได้สบายๆเลย เดี๋ยวให้ดูกล้องอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นกล้องหน้านะครับ อ่า แล้วก็ทีนี้ก็จะเป็นกล้องหลังนะครับ ก็สามารถใช้งานถ่ายภาพได้สบายๆ ตัวกล้องเนี่ยก็คือจะเป็นกล้องเลนส์เดียวนะครับ แต่ว่าสามารถทำตัว digital zoom ได้ สอง เอ็กซ์ นะครับผม กล้องก็ไม่ได้แย่แล้วก็มีฟังก์ชัน Live Focus มาให้ด้วยนะครับ ก็คือสามารถถ่ายหลังละลายได้นะครับ ตรงนี้ ตัววิดีโอนะครับของทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยก็สามารถถ่ายได้ที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ แล้วก็ frame rate อยู่ที่ สามสิบ นะครับ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลย สำหรับตัวสเปคของเครื่องตัวนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับตัวชิปเซตนะครับ Exynos เก้าหกหนึ่งหนึ่ง นะครับ เป็นชิปเซตในที่อยู่ในสมาร์ทโฟนระดับกลางก็เอามาใส่ตัวแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ ถ้าถามถึงเรื่องของการใช้งานเนี่ย สามารถใช้งานทั่วไปได้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถเล่นเกมนะครับที่มีในท้องตลาดทั่วไปได้สบายนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับแรม สี่กิกด้วยกันนะครับ ก็ถือว่ายังโอเคนะครับ ให้มาเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่สเปคสูงกว่านี้ก็อาจจะต้องขยับไปดูตัว Galaxy Tab S ธรรมดาที่ไม่ใช่ตัว Lite นะครับ แต่ตัวนี้คือออกมาเป็นรุ่นราคาประหยัดใช้งานเนี่ยเหมาะเลยนะครับ ตัว โอ เอส มาพร้อมกับตัว One ยู ไอ เวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง บน Base Android สิบ นะครับ จุดเด่นที่เป็นจุดเด่นใหญ่ของแท็บเล็ตตัวนี้ที่สุดเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของตัวแบตเตอรี่เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับแบตเตอรี่แบบใหญ่มากๆนะครับ เจ็ดพันสี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ เท่าที่ผมได้ลองทดสอบใช้งานเจ้าแท็บเล็ตตัวนี้มาเนี่ย YouTube ดูอะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถอยู่ได้เต็มวันสบายๆ และก็คือสามารถอยู่ได้ข้ามวันด้วยนะครับ คือตัวนี้แบตอึดมาก หลังจากที่ผมใช้งานมาเท่าที่ทดสอบมาเนี่ยก็คือสามารถใช้งานได้อยู่ประมาณ สองถึงสาม วันเลยนะสำหรับผมคือไม่ได้ใช้งานหนักไม่ได้ใช้งานเยอะอะไรนะฮะอยู่บ้าน แต่ถ้าคนที่ใช้งานหนักๆเนี่ยคือยังไงก็เกินวันสบายแน่นอน และสำหรับแท็บเล็ตตัวนี้ให้แบตมาเยอะขนาดนี้นะครับก็ ยังดีนะครับเพราะยังมีตัวเทคโนโลยี fast charge มาให้นะครับขนาด สิบห้า วัตต์ก็คือสามารถชาร์จเร็วได้นั่นเองนะครับสิ่งที่ผมชอบที่สุดสำหรับตัวแท็บเล็ตตัวนี้ก็คือในเรื่องของหน้าจอมันใหญ่นะครับเราสามารถดูคอนเทนต์เสพคอนเทนต์ได้เต็มตาสบายๆเลยนะครับตรงนี้ถ้าใครชอบเสพคอนเทนต์ผ่านตัวแท็บเล็ตก็สามารถดูคอนเทนต์ได้นะครับในความละเอียด Full เอช ดี เป็นหลักนะครับผมซึ่งก็เพียงพอต่อการใช้งานใครแบบอยากดูคอนเทนต์หน้าจอใหญ่ๆเนี่ยตอบโจทย์เลยนะครับและที่สำคัญที่ผมยังไม่ได้บอกไปนะครับจุดเด่นอีกอย่างของแท็บเล็ตตัวนี้ที่ผมชอบมากๆนะครับก็คือในเรื่องของตัวเสียงนะครับตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับลำโพงคู่นะครับด้านซ้ายจะมีลำโพงหนึ่งตัวแล้วก็ด้านขวาจะมีลำโพงอีกหนึ่งตัวนะครับลำโพงตัวนี้จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเป็นลำโพงแบบสตูดิโอนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าจูนเสียงโดย เอ เค จี นะครับซึ่งในการใช้งานจริงบอกเลยว่าแท็บเล็ตตัวนี้เสียงดีมากๆเดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงให้ทุกคนได้ฟังกันนะว่าเสียงของเจ้าแท็บเล็ตตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับ
Inside a crowd, 'cause I can't see you anywhere. 'Cause I don't wanna know, I swear I should go, I don't wanna let you down. You just wanna know how far I will go, 'cause you know I will stay around. So let me know, let me know where to go. So let me know, let me know where to go. I wanna find you.
ก็โดยรวมนะครับลำโพงถือว่าเสียงเนี่ยดังกังวานดีมากๆ แล้วก็มิติของเสียงดีนะครับ มี Impact Bass ให้เรารู้สึกได้นะครับ ก็เป็นผลมาจากลำโพงสเตอริโอคู่ด้านข้างตรงนี้นะครับที่จูนปลาย เอ เค จี นะครับ และยังไม่พอนะครับ ใครที่เป็นสาย gaming เล่นเกมเนี่ย ด้านซ้ายก็มีตัวแจ็ค สามจุดห้า มิลมาให้ได้ใช้งานกันด้วยนะครับ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C เป็นหลักนะครับสำหรับทำการชาร์จไฟแล้วก็ถ่ายโอนข้อมูลนะครับ ด้านบนตัวเครื่องก็จะมีแค่ปุ่มเปิดปิดตัวหน้าจอนะครับแล้วก็จะมีตัวปุ่ม volume นะครับ volume up volume down แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแถบที่มีในส่วนของตัวแถบแม่เหล็กนะครับไว้ทำการเหน็บตัวปากกาของเราแบบนี้นะเวลาเราไม่ได้ใช้งานนะครับ ในส่วนของตัว storage นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับความจุ หกสิบสี่ กิกเป็นหลักนะครับ แล้วก็สามารถทำการเพิ่ม micro เอส ดี card เพิ่มเติมได้ ตรงนี้จะมีตัวช่องสำหรับทำการใส่ตัว micro เอส ดี card เพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเพิ่มความจุให้ตัวแท็บเล็ตได้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นตัว สี่ จี แอล ที ตัวนี้เนี่ยจะสามารถใส่ซิมได้ด้วย แต่ว่ารุ่นที่ผมรีวิววันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นรุ่นที่เป็น Wi-Fi นะครับ ก็จะไม่มีช่องสำหรับใส่ซิม แต่จะเป็นถาดสำหรับใส่ตัว micro เอส ดี card แทนนั่นเองนะครับ แล้วในส่วนของตัวการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็รองรับนะครับการเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi ห้า นั่นเองนะครับ ตัวนี้ยังไม่รองรับ Wi-Fi หก นะครับ แต่ในการรองรับ Wi-Fi ห้า ผมก็มองว่าเพียงพอแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือรองรับทั้งคลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ทั้งคลื่น ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ตัว Bluetooth ก็มาพร้อมกับ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ นั่นเองครับ ตัวน้ำหนักนะครับของตัวแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ ถือว่าน้ำหนักเนี่ยก็ไม่ได้หนักมากนะครับ สามารถจับถือมือเดียวเนี่ยได้สบายๆเลย น้ำหนักถือว่าเบามากๆนะครับสำหรับตัวแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ การจับถือเราก็สามารถถือมือเดียวได้ แต่การใช้งานเนี่ยหน้าจอใหญ่ สิบจุดสี่ นิ้วขนาดนี้ก็อาจจะต้องใช้ สอง มือในการใช้งานนะครับ โดยรวมนะครับหลังจากที่ผมได้ทำการใช้งานตัวนี้มานะครับ ที่ชอบที่สุดก็คือในเรื่องของจอใหญ่นะครับผมเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของสีสันหน้าจอเนี่ยทำมาได้ดีเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่มันทำให้ผมชอบแท็บเล็ตตัวนี้มากก็คือมันเป็นแท็บเล็ตที่ลำโพงเสียงดีมากๆนะครับ เราสามารถเสพคอนเทนต์ใหญ่เต็มตาแล้วก็คุณภาพเสียงดีอีก ผมว่ามันครบครันแล้วนะครับสำหรับแท็บเล็ต Android ราคาเท่านี้นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ประมาณนี้นะครับ รวมถึงใครที่ชื่นชอบการวาดการเขียนด้วยปากกานะครับตัวนี้ก็รองรับอีกนะครับ ก็น่าจะเหมาะสำหรับใครที่ต้องการแท็บเล็ต Android นะครับ ราคาอยู่ประมาณไม่เกิน หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็เป็นแท็บเล็ตที่จอใหญ่แบตอึดมากๆนะครับ เสพคอนเทนต์ได้เต็มตาลำโพงเสียงดี รวมถึงยังสามารถ Creative Content ต่างๆ ได้ผ่านเจ้าตัว S Pen ตัวนี้ด้วยนะครับ สรุปง่ายๆโดยรวมคือเป็นแท็บเล็ตที่ราคาไม่แพงมากเหมาะกับคนที่เริ่มต้นหาแท็บเล็ต Android นะครับสำหรับไปทำการใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเสพคอนเทนต์หรือว่าจะเป็นการ Creative Content ต่างๆนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปลองสั่งซื้อกันได้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่เริ่มต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จนถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็จะมีรุ่น Wi-Fi กับรุ่น สี่ จี แอล ที เลือกกันให้ดีนะครับ แล้วแต่คนใช้งานแบบไหนก็เลือกได้เลยสำหรับผมส่วนตัวถือว่าประทับใจกับแท็บเล็ตตัวนี้มากนะครับ น้ำหนักไม่เยอะใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ถ้าใครถามเรื่องการเล่นเกมนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่โกงมากๆนะครับเพราะว่าหน้าจอใหญ่ แล้วก็สามารถเล่นเกมในท้องตลาดทั่วไปได้ไหลลื่นเลยนะครับ ก็ใครจะซื้อไปเล่นเกมนะครับ ก็หายห่วงได้เลยนะครับสำหรับแท็บเล็ตตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวการเล่นเกมนะครับ ก็สามารถปรับตัว frame rate สูงนะครับ แล้วก็เล่นกราฟิกแบบ high นะครับ ในเกม อาร์ โอ วี เนี่ยเล่นได้แบบลื่นๆเลยนะครับ สังเกตว่า frame rate ตอนนี้เนี่ยวิ่งอยู่ที่ หกสิบ นะครับ นิ่งๆเลยนะครับ ยังไม่มีตกนะครับผม โดยรวมนะครับหลังจากที่ผมได้ทำการลองทดลองเล่นเกม อาร์ โอ วี มาครับ ก็สามารถปรับกราฟิกแบบ high ได้ แล้วก็เปิดโหมด frame rate สูงเนี่ย สามารถเล่นได้ลื่นๆเลยนะครับ ตัวเฟรมเนี่ยก็วิ่งอยู่ประมาณ ห้าสิบเก้า หกสิบ นะครับ มีตกมา ห้าสิบเก้า บ้างนะครับ แต่ว่าก็ยังคงสามารถเล่นได้ลื่นๆอยู่ยังไม่มีกระตุกแต่อย่างใดนะครับ ในส่วนของตัวเกม พับจี Mobile นะครับ ตัวนี้เราสามารถทำการปรับกราฟิกนะครับได้สูงถึง เอช ดี อาร์ เอช ดี นะครับ แล้วก็ปรับ frame rate ได้แบบ Ultra เลยนะครับ ตรงนี้ถือว่าปรับกราฟิกได้สูงพอสมควรนะครับ แล้วก็ในการเล่นเกมจริงเนี่ยก็คือสามารถเล่นได้ลื่นๆเลยนะครับ อันนี้ยืนยันให้นะครับ ก็สำหรับการรีวิวนะครับ เจ้า Samsung Galaxy Tab เอส หก Lite ในวันนี้เนี่ยผมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ใครมีคำถามอะไรเนี่ยก็ทิ้งไว้ในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเข้ามาอ่านแล้วก็มาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ในส่วนของตัวสเปคแล้วก็ราคาเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใน description เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะครับก็อย่าลืมทำการกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็กด subscribe นะเพื่อทำการติดตามนะครับช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทางหนึ่งนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าใครสนใจนะครับก็สามารถแชร์ให้เพื่อนๆไปดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอกลับตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปรีวิวต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ